คือคดีวันนี้เป็นคดีที่คุณทักษิณเขาฟ้องผมนะฮะ เขาฟ้องผมห้ากระทง ทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งร้อยล้านบาท แต่เนื่องจากว่าในช่วงที่ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องศาล ยกคำฟ้องไปทั้งหมดอีกสี่กระทงเหลือแค่หนึ่งกระทง วันนี้คุณทักษิณก็เลยให้ทนายอุทธรณ์ คำสั่งศาลที่ยกไปสี่กระทง ก็คือเท่ากับณวันนี้ยังไม่ได้พิจารณาคดีเพราะว่าคุณทักษิณเขาให้ทนายมาอุทธรณ์ จากที่ศาลพิจารณาแค่หนึ่งกระทงนะต้องดูว่าสุดท้ายแล้วศาลจะพิจารณาทั้งหมดกี่กระทงอันนี้คือหลักการกว้างๆ แต่เมื่อถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมขอพูดให้จบแล้วกัน ผมอยากจะฝากไปยังคุณทักษิณ คุณยิ่งลักษณ์คุณอุ๊งอิ๊งในฐานะนายกรัฐมนตรีรวมทั้งผู้สนับสนุน การที่คุณทักษิณฟ้องผมในวันนี้หนึ่งร้อยล้านบาทเท่ากับว่าคุณทักษิณต้องเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ดังนั้นถ้าคุณเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมถึงฟ้องผมหนึ่งร้อยล้านเนี่ย คดีอื่นๆที่คุณถูกดำเนินคดี เช่น ในวันที่สิบสามมิถุนายนที่จะถึงนี้หรือแม้แต่คดีคุณยิ่งลักษณ์พวกคุณก็ควรจะต้องเคารพในกระบวนการยุติธรรมมันถึงจะแฟร์นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไปยังยังคุณทักษิณและบริวารโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีคุณเป็นผู้ คุณเป็นผู้ที่ต้องเคารพกฎหมายอย่างอย่างสุดนะเพราะถ้าจำได้เมื่อสองสามวันหลังจากศาลปกครองมีคำพิพากษาออกมา มันมีข้อความที่คุณโพสต์ที่ความยุติธรรมถูกปล้นอ้าวแล้ววันนี้พ่อคุณฟ้องผมเท่ากับพ่อพ่อคุณเคารพกระบวนการยุติธรรม แล้วเป็นไงเวลาคุณเสียประโยชน์คุณรู้สึกว่าความยุติธรรมถูกปล้นอย่างนี้มันไม่แฟร์กับประชาชนนะนี่คือสิ่งที่จะต้องฝากไปครับแต่ถ้าเราติดตามคดีเนี่ยศาลท่านเชิญทุกฝ่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นโจทก์จำเลยทั้งราชทัณฑ์และก็โรงพยาบาลตำรวจ ก็มันเป็นสิ่งที่น่าลุ้นนะ ผมได้คุยกับผู้มีประสบการณ์ในเรื่องการไต่สวนเนี่ย บางครั้งถ้าศาลคิดว่ามันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายข้อเท็จจริงชัดเจนแล้วเนี่ยไต่สวนเช้าบ่ายอาจจะตัดสินเลยก็ได้งั้นก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องลุ้นฮะ
ต้องต้องไปไหมคุณทักษิณหรือ
เอาด้วยหลักการไปสิต้องไปเพราะว่า เห็นว่ามีการเอาหมายไปติดที่หน้าบ้านเพราะเขานัดทั้งโจทก์ทั้งจำเลยอยู่แล้วงั้นคุณเป็นจำเลยคุณต้องไปอืม
คิดว่าคุณทักษิณจะไปไหม
ก็ตอนนี้ เซียนนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันเยอะนะเขาเทน้ำหนักไปให้ ไม่ไปเขาเทน้ำหนักไปตามนั้นนะแต่ก็ถือนี่เป็นการวิเคราะห์ธรรมดาของเซียนทางการเมืองเขาวิเคราะห์กันผมชอบยกตัวอย่างว่าพูดภาษาชาวบ้านคือนี่มันตรรกะปสี่เด็กปสี่ยังเข้าใจเลยนะ ถ้าผมยกตัวอย่างให้แบบชาวบ้านเข้าใจ ส้มสองเข่งอ่ะเข่งหนึ่งอ่ะ ลูกน้องเอาไปแอบขายอ่ะ แน่นอนลูกน้องต้องชดใช้นี่เข่งที่คุณเอาไปแอบขาย ไม่ใช่คุณเอาเข่งที่เหลือเนี่ยมาขายเพื่อเอามาใช้นี่สิ่งที่ลูกน้องเอาไปแอบขายไม่ได้อันนี้มันเป็นตรรกะปสี่เลยเหมือนกันเนี่ยข้าวถ้าเราแบ่งเป็นสองกองอ่ะ กองนึงเป็นข้าวที่เหลือที่คุณที่รัฐบาลมาขายเพื่อเอาไปใช้หนี้ต้นทุนแต่อีกกองนึงคุณไปขาย จี ทู จี ศาลก็ให้คุณรับผิดชอบเฉพาะ จี ทู จี ดังนั้นไอ้ส่วนที่มีการโกงเนี่ยตรงเนี้ยศาลให้พวกคุณรับผิดชอบมันก็ควรจะจบตรงนี้คุณไม่มีสิทธิ์เอาข้าวที่เหลือไปขายเพื่อมาใช้หนี้แทนคุณยิ่งลักษณ์ข้าวที่เหลือไปขายมันต้องเอามาใช้หนี้ที่เป็นภาษีประชาชนที่คุณเป็นหนี้ตั้งหลายแสนล้านบาทไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นตรรกะหลอกลวงพี่น้องประชาชน อภิบายให้เด็กป สี่ ฟังเด็กยังเข้าใจเลยฮะผมเชื่อว่าทำไม่ได้มันลอจิกตรรกะคุณมันฟังไม่ขึ้นเลยคุณหลอกลวงประชาชนที่ไม่ได้ตามข้อมูลข่าวสารแล้วพูดให้คนสับสนเอาตัวเลขสายเข้ามาปนๆเยอะๆให้คนสับสนแต่ด้วยตรรกะคือศาลแยกชัดเจนว่าสิ่งที่พวกคุณโกงคุณต้องมาใช้หนี้จบ งั้นสิ่งที่เหลือก็ขายแล้ว คุณก็เอามาใช้หนี้เงินต้นสิเงินต้นตั้งหลายแสนล้านบาท เฉพาะข้าวเนี่ยเงินต้นเราใช้ไป แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านมันต้องมาใช้หนี้ตรงนี้แค่นี้ชาติก็เสียหายเยอะแล้ว จริงๆแล้วข้อมูลใหม่ถ้ามันเป็นข้อมูลที่สัมพันธ์กันเนี่ยมันยังพอฟังขึ้นนะที่เกี่ยวข้องกับ จี ทู จี แต่ข้อมูลใหม่เนี่ยเอาคุณเอาข้าวที่ค้างไว้เนี่ยมันฟังไม่ขึ้นตรรกะมันฟังไม่ขึ้นมันเหมือนกับเป็นตรรกะของคนโง่ๆเลยนะจริงๆจริงๆแล้วเรื่องนี้ถ้าจะเป็นการเสนอข้อมูลใหม่มันควรจะเป็นฝ่ายรัฐบาล ผมเสนอคุณคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะที่ผู้ดูแลกระทรวงการคลังข้อมูลใหม่ที่สามารถไปร้องได้คือ จี ทู จี อีกสี่สัญญาใหม่ คือสัญญาที่หกถึงสัญญาที่แปดอีกสิบสี่ล้านตันเรื่องนี้ยังเงียบอยู่เนี่ยสิบสี่ล้านตันเพราะรอบที่แล้วเนี่ยผมเช็คตัวเลขจริงๆแล้วมันแค่ หกจุดห้า ล้านตันสี่สัญญาแรกดังนั้นกระทรวงการคลังเนี่ย ถ้าจะเอาเพิ่มเนี่ยควรจะเอาสัญญาที่หกถึงสัญญาที่แปด สิบสี่ล้านตันไปร้องเพิ่มอันเนี้ยผมว่ามันสัมพันธ์กันแล้วก็ควรจะเรียก การชดใช้ของการโกงหรือการทุจริตจากคุณยิ่งลักษณ์เพิ่มเติมอันตรงนี้ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่ แต่สิ่งที่ทนายอ้างมามันเป็นข้อมูลมั่ว คุณไปเอาข้าวที่เหลือมันต้องไปชดใช้ต้นทุนสิไม่ใช่มาใช้หนี้แทนคนโกง งั้นตรรกะฟังไม่ขึ้นฮะอ๋อผมไม่ทราบเพราะทนายเขายังตอบไม่ได้เลยเห็นว่าสามสิบประมาณสามสิบรายการใช่ไหม ต้องต้องเติมที่เพราะของคุณยิ่งลักษณ์เองไม่ถึงพันล้านแค่หลักร้อยล้าน คือศาลก็จำกัดไว้ที่หนึ่งหมื่นยี่สิบแปดล้าน ของคุณยิ่งลักษณ์จริงๆผมว่าเท่าที่อายัดไว้แค่หลักร้อยล้านนะ แล้วผมไม่แน่ใจว่าของจริงจะเหลือเท่าไหร่นะ อืมแล้วเพราะเขาจะต้องกันส่วนหนึ่งคืนสามี ที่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 ศาลศาลกำหนดไว้ซึ่งผมว่าโอเคเราก็รับได้ ดังนั้นมันต้องหามาเติมไม่ใช่เอาไปไปคืนเพราะว่าของยิ่งลักษณ์ที่กันไว้ไม่เยอะเท่าไหร่
แล้วที่แล้วเขา
เรามีกรมบังคับคดี นั้นกรมบังคับคดีซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงยุติธรรมคุณก็ต้องทำหน้าที่นี้ เท่าที่ผมทราบอดีตที่ผ่านมากรมบังคับคดีก็ทำหน้าที่นั้นจากนี้ไปแล้วหลังจากศาลปกครองสูงสุดซึ่งท่านมีคำวินิจฉัยถือว่าสิ้นสุดแล้ว ยกเว้นถ้าอ้างว่ามีข้อมูลใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมมองว่าข้อมูลที่เสนอมาไม่ใช่ข้อมูลใหม่ ดังนั้นกรมบังคับคดีก็มีหน้าที่ในการบังคับคดี
ถ้าเขาว่าถ้าเงินไม่พอนี่ก็จะต้องนำไปสู่การฟ้องล้มละลาย
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ขั้นตอนของตามกฎหมายต่อไป แค่หนึ่งกระทงจากห้าแต่เขาจะขอเพิ่มให้ครบห้า ดูที่ว่าศาลอุทธรณ์ท่านจะว่าอย่างไร
อ๋อเหมือนมาฟังคำสั่งศาลครับ
แล้วค่อยหลังนั้นค่อยค่อยค่อยไปสู้กันต่อ แต่โทษทีนะผมไม่แน่ใจว่าคุณทักษิณยังอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ผมไม่แน่ใจเฉยๆ
คือนัดนัดยาวไว้เพื่อรอฟังคำสั่งศาลอุทธรณ์ว่าจะรับอีกสี่คดีหรือไม่
พอดีเป็นข้อตกลงของทั้ง
ทั้งสองฝ่าย
ท่านนายโจทก์และฝั่งจำเลย
อ๋อ
เขาลงตัวกันวันนี้ครับไม่เป็นไร